สวัสดีครับ วันนี้ครูสุรัตน์จะมาสาธิต นะครับ วิธี ขั้นตอนเข้าไปแก้ไขข้อมูลของนักเรียนนักศึกษา ในระบบ v-cop นะครับเรามาเริ่มกันเลย นะครับ เราก็จะเริ่มจากการเข้า เว็บไซต์ v-cop นะครับ โดยพิมพ์ v ขีด cop cop นะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ แล้วก็กด v-cop เข้าไปได้เลย นะครับโดยในหน้านี้เราจะเลือกคำว่าศูนย์เครือข่ายกำลังคนอาชีวะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบ อันนี้เราก็ไปเลือกโหมด นักศึกษานะครับ อันนี้ เราก็จะพิมพ์ เลขที่บัตรประชาชนของนักเรียนนักศึกษานะครับ พาสเวิร์ดที่ใช้ ก็ เป็น รหัสนักศึกษาเช่นเดียวกันนะครับ นะ อาจจะคัดลอกวางได้เลยนะครับ จังหวัด ตอนนี้เราก็พิมพ์คำว่าตราด เลือกวิทยาลัยสารพัดช่างตราดนะครับ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบ นะครับ ระบบก็จะเข้าชื่อนักเรียนนักศึกษา นะครับ ทีนี้เราก็กดมาหน้านี้นะครับ มันจะมีคำว่าแก้ไขข้อมูลนะครับ เราก็ใส่คำนำหน้าชื่อของเรานะครับ ก็เป็น นางสาวนะครับ เพศหญิงสัญชาตินะครับ ศาสนา ภูมิลำเนานะครับก็คือเลือกจังหวัด ตามเลขที่บัตรประชาชนนะครับ ส่วนสูงครับ น้ำหนัก กดบันทึกข้อมูลนะครับ ขั้นตอนแรกเสร็จไปนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ที่อยู่ นะครับ เราอาจจะแก้ไขข้อมูลจังหวัดก่อนนะครับ แล้วก็จะขึ้นให้เลือกอำเภอ ตำบล นะครับก็จะขึ้นรหัสไปรษณีย์อัตโนมัตินะครับ ในส่วนนี้เราจะเลือกคำว่าคัดลอกข้อมูลจากด้านบนได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลที่ติดต่อได้ ก็จะมีข้อมูลที่เรากรอกเมื่อกี้นะครับขึ้นมาให้ทั้งหมด อ่าทีนี้เราก็จะมาใส่อีเมลครับผม อ่าก็เบอร์โทรก็จะมาจากระบบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเบอร์โทรมีการเปลี่ยนแปลงเราก็จะอาจจะแก้ไขนะครับแต่ถ้าไม่มีก็กดบันทึกได้เลยนะครับ อ่า อ่า แค่นี้ก็จะเป็นอัน เสร็จสมบูรณ์นะครับ ถ้าเราไปกดดูเราแก้ไขข้อมูล นะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์ว่าเราอัปเดตข้อมูลประวัติไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ นะ เราอาจจะ เปลี่ยนรูปภาพนะครับโดยใส่รูปภาพอัปโหลดรูปภาพ ของเราเข้ามานะครับ ไปเลือกรูปภาพในไฟล์ของเรานะครับอัปโหลดเข้ามาได้ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สำหรับแก้ไขระบบนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ